GT Cactus by G&T Garden สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำน้องใหม่นะคะไลทอปนะคะ ซึ่งเป็นพืชอวบน้ำชนิดหนึ่งที่ทนแล้งทนอากาศร้อนได้ดีนะคะ ถิ่นกำเนิดของเขานะคะอยู่ในประเทศนามิเบีย หรือแล้วก็แถบแอฟริกาใต้นั่นเอง ฉะนั้นพืชชนิดนี้ก็จะสามารถดูแลได้เหมือนกับน้องหนามหรือแคคตัสของเรานะคะ ที่เพื่อนๆเคยชมไปในคลิปที่ผ่านมา เราก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้มือใหม่ในการหัดเลี้ยงไลทอปเนี่ย ได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเหมือนกับเรานั่นเองนะคะ ปัจจัยสำคัญ 3 อย่างที่จะดูแลไลทอปก็คือ 1 นะคะก็คือเรื่องแสงนะคะ แสงน้ำแล้วก็ดินหรือวัสดุที่ใช้ปลูกเนาะวันนี้เราได้ pot มานะคะ2 pot แล้ว เราก็แยกปลูกไปบ้างแล้วนะคะนี่ก็คือ pot ของเรา จะสังเกตว่าเขาปลูกไลทอปบางอันเขาก็แยกปลูกใส่กระถางเล็ก1 ต่อ 1 ก็ได้ หรือจะสามารถรวม 3-4 ต้นในกระถางใบเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกในกระถางที่โตเกินไปใหญ่เกินไป การระบายน้ำไม่ดีก็จะมีส่วนนะคะ บางคนจะมองว่าไลทอปนี่เลี้ยงยาก ฉะนั้นเราก็เลยลองมาเรียนรู้กันว่าเราจะเลี้ยงเขาได้ดีแค่ไหน วัสดุต่อมาที่เราจะดูแลเขาเรื่องการปลูกก็คือดินปลูก ดินปลูกก็ต้องมีความสำคัญก็คือ เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนอันนี้คือดินที่เราผสมแล้วนะคะ จะมีส่วนของ ดินที่มีความโปร่งนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น หินภูเขาไฟในการ รองก้นกระถางเพื่อการระบายน้ำที่ดี และหรือเราจะใช้ตัวนี้นะคะ หินกรวดมาใช้ ประคองลำต้น หรือจะใช้เป็นหินภูเขาไฟประคองลำต้นด้านบนก็ยังได้นะคะ ตอนนี้เราได้น้องมาละนี่ตัวโตๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะลองย้ายน้องจากพอร์ตออกมาเพื่อเปลี่ยนใส่กระถางที่เล็กลงนะคะ การดูแลน้องก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะทำคล้ายๆกับดูแลแคคตัสนะคะ เราได้น้องออกมาเราก็อาจจะต้องเล็มรากเขาสักนิดหนึ่งเพื่อให้เขาได้เริ่มต้น รากใหม่นะคะ ตัวจะย่นๆนิดนึงนี่ลักษณะตัวย่นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอาจจะมีภาวะขาดน้ำได้ นะคะ ปัจจัยแรกที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของการให้น้ำนะคะ การให้น้ำไลทอปนั้นก็คือเขาบอกว่าให้ลดน้ำ เมื่อดินแห้งนะคะ ก็จะมีวิธีการตรวจเช็คเหมือนที่เราเคยแนะนำไปเนาะก็คือใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปในดินนะคะ ดูความชื้นในดิน ถ้ามีความชื้นน้อยนะคะ ก็สามารถคือดินแห้งก็สามารถลดน้ำได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังมีความชื้นอยู่เราก็สามารถเราก็ไม่ต้องลดน้ำนะคะขอโทษทีก็คือเราลดน้ำได้ ถ้ามันแห้งเราก็ลดได้เลยนะคะ หรือเขาบอกว่าอย่างน้อยเลยก็คืออาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าการที่เราลดน้ำมากเกินไป เขาก็จะ ทำให้เกิดเขาได้น้ำที่ปริมาณมาก เขาอาจจะทำให้ตัวบวมน้ำหรือแตกได้ แต่ถ้าปริมาณน้ำน้อย เขาก็จะมีอาการเหี่ยว ตัวเหี่ยวๆได้เหมือนกัน พอได้น้ำพอในระดับที่พอดีเขาก็จะอ้วนขึ้นนะคะ ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องแสงเนาะ แสงแดดเขาบอกว่าสามารถตากแดดได้ในเปอร์เซ็นต์ก็คือ 60-80% ไม่ใช่ 100% นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาน้องไปตากแดดที่ 100% น้องก็อาจจะมีอาการเผาแดดนะคะ ได้เช่นกัน เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากเนาะ ฉะนั้นการที่จะตากแดดในช่วง 4-6 ชั่วโมง โดยที่มีเปอร์เซ็นต์ของสแลน คุมโรงเรือนไว้ที่ 60-80 เนี่ยก็น่าจะเป็นแสงที่พอเหมาะนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือวัสดุในการปลูกที่เราพูดเกริ่นๆคร่าวๆไปแล้วก็คือต้องเป็นวัสดุที่โปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดีนั่นเอง เพราะถ้าระบายน้ำไม่ดีจะทำให้เขามีโอกาสเน่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มย้ายน้องหรือปลูกน้องกันเลยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟลูกนี้ มา 1/4 แล้วก็ ตักดินเข้าไปประมาณนี้นะคะ บางทีเขาก็ ให้โรยหน้าไปก่อนที่จะปลูกน้องก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราปลูกน้อง ต้นใหญ่ๆ แยกต้นหนึ่งกระถาง ไปพร้อมกันสัก2กระถางแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือหินกรวดนะคะ การโรยหน้ากระถางนี่ใช้เป็นหินกรวด หินภูเขาไฟ หินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ ความจำเป็นของการโรยหน้ากระถางก็คือเหตุผลก็คือประคองลำต้นนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของหินกรวดก็คือเขาจะไม่อุ้มความชื้นนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกหินภูเขาไฟหรือดินญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ามีความชื้นอยู่เขาก็จะสามารถมองเห็นจากหน้าผิวดินได้นะคะ ฉะนั้นก็คือในส่วนนี้ก็ เราจะใช้เป็นหินกรวดก็ได้แต่อาจจะมีความหนักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราอาจจะใช้อะไรแหลมๆจิ้มลงไป แล้วก็ปลูก ลงไปนะคะ ประมาณนี้ ปลูกให้พ้นมานิดนึง การรดน้ำนะคะ เขาบอกว่าปลูกไลทอปนี่สามารถรดน้ำหลังปลูกได้เลย นะคะ แล้วก็การรดน้ำจะแนะนำว่าไม่ควรรดให้โดนตัวนะคะ ควรรดที่โคนมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็น เราก็ลองมาเรียนรู้การปลูกไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค วัสดุที่ใช้ในการ ปลูกกระถางนะคะที่ใช้ในการปลูก เขาก็แนะนำว่ากระถางพลาสติกก็ กระถางดินเผาจะเป็นกระถางที่ระบายน้ำได้ค่อนข้างดีนะคะ หรือถ้าเป็นกระถางพลาสติกก็เป็นอันดับ2นะคะในการระบายน้ำอันนี้เราเหลือน้องอยู่ประมาณ 3-4 ต้นเราก็จะมาปลูกรวมกันในกระถางดินเผานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการปลูกในกระถางดินเผานี่ การปลูกไลทอปนี่เขาให้ปลูกได้นะคะถ้าเป็นกระถางที่ใหญ่ก็สามารถปลูกได้หลาย ต้นด้วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระถางที่ใหญ่ไปนะคะรดน้ำไปแล้วระบายน้ำไม่ดีมีน้ำหรือมีความชื้นขังอยู่ก็จะทำให้รากของเขาเน่าได้นะคะ เพลงแม่วาง ขอกล่องกวดสีดำ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้หินที่เป็นกรวด
คูจ้า
ดำเล็กๆโรยหน้า ดูก่อน
นี่เหรอ
โอเคค่ะอันนี้เลยแม่ว่า
เล็กจังอ่ะ
มันเล็กดี
อืม
มันน่าจะเจาะง่ายดี อันนี้ก็เป็น ทรายเล็กๆนะคะ เรามีทั้งหมด4ต้นด้วยกันแล้วเราก็จะปลูก ไปเลย4ต้น เนาะแล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตกันว่าต้นที่เราปลูกนี่รากจะเดินแค่ไหนนะคะ ไหนคะปลูก เรียบร้อยแล้วไปอยู่กับพี่แมว โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูแล้วก็เหมือนไม่ยากแล้วก็คิดว่าเราอาจจะดูแลน้องได้เช่นกันนะคะยังไงถ้ามีโอกาสเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลไลทอปกันอีกนะคะในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ GT Cactus by G&T Garden ขอลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ